ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับค่ายผู้บุกเบิกรถไฟฟ้านะครับจากแดนมังกรเขาหรือ MG นั่นเอง ที่เห็นอยู่ด้านหลังครับ MG Cyberster ครับเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้านะครับในดีไซน์ของสปอร์ตที่ MG นำมาจัดแสดงแล้วก็นอกจากจัดแสดง แง้มมานิดๆว่า สอง ปี เขาจะเอามาประกอบในประเทศไทยนะครับสำหรับตัว Cyberster ตัวนี้ณวันนี้ เขาเปิดรับจอง สอง แพ็กเกจนะ ผมเอาเรื่องแคมเปญกันไปก่อน Silver Package จอง ห้าพัน บาท วันที่ออกรถจริงๆนะครับ จะราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ ห้าพัน คุณจะเพิ่มเป็น สิบ เท่า นั่นคือ ห้าหมื่น บาท นั่นคือส่วนลดนะครับของเงินสด แต่ถ้าเกิดเลือกเป็น Gold Package นะครับ หนึ่งหมื่น บาทคือเงินจอง แล้วคูณ สิบ เท่านั่นคือ หนึ่งแสน บาท คือส่วนลดในอนาคต ถ้าราคาของรถคันนี้ สี่ ล้าน คุณได้ลดมาทันที หนึ่งแสน บาท ในเรื่องของ detail รถนะครับ ตัวเลขที่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับสมรรถนะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ประมาณ สาม วินาที แล้วก็ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง ได้ระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตรครับ ส่วน detail อื่นๆนั้นนะครับ เนื่องจากคันนี้เป็นรถต้นแบบ มันจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นคือระบบช่วยความปลอดภัย เขาบอกว่าใส่ในเลเวล สาม ของฟีเจอร์ที่เป็น autonomous แล้วนะครับ เลเวล สาม ตรงนี้เนี่ยเป็นการทำงานที่ smooth ขึ้น แต่ว่า smooth ขึ้นยังไงไม่รู้เพราะว่า หนึ่ง คือผมเคยได้ลองในเลเวล สอง นะครับ กับ Mercedes Mercedes โหเนียบมาก แต่อันนี้เป็นเลเวล สาม ละ ดียังไงก็ ไม่รู้ละต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ในชุดของไฟหน้าเขาเรียกเป็นไฟหน้าแบบ Magic Eye ครับ เป็นตัว Interactive นะครับ เสมือนดวงตาของรถยนต์ สามารถกระพริบได้นะครับ แล้วก็ตัวชุดของแสงไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ในรูปแบบของ Laser Belt นะฮะ ดีไซน์ของล้อนะครับ เขาเรียกว่าดีไซน์ Hacker Blade นะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น Red Wing ส่วนด้านบนหลังคาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้ไม่มีหลังคานะฮะ รถจริงที่ผลิตออกมานั้น รูปแบบจะคล้ายคลึงกับตรงนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ภาพที่คุณเห็น รถต้นแบบ Cyberster ท่านผู้ชมครับ น่าสนใจไม่น้อย ยอดจองนะตั้งแต่เปิดจองนะครับ วันแรกของงานจนถึงวันนี้เนี่ยใกล้จะหมดงานแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คันสำหรับยอดจองรถรุ่นนี้นะ ก็ต้องรอดูครับว่าอีก สอง ปี MG จะผลิตตัว Cyberster ในโรงงานที่ระยองนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ราคารวมถึงฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในรถ จะมีอะไรติดตั้งมาบ้าง รอลุ้นกันอีกที และนี่เป็นดาวเด่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ในมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้กับ MG Cyberster ครับ